ครับวันนี้มาดูวิธีการทำงานของตัว timer ที่คุมแอร์1ตัว นะครับ ภายใน 1 อาทิตย์ ให้วันจันทร์อังคารทำงานไม่ตรงกัน คืออยากทำงานวันจันทร์ 2 ชั่วโมงปิด 3 วัน เปิดวันพุธอีกทีหนึ่งหรือเปิดวันอาทิตย์ แล้วก็เปิดวันจันทร์ตามที่เราต้องการได้เลย ครับมาดูตัวนี้การทำงานของมันก็คือ มันจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างก็คือ 1 ตัว timer digital นะครับ magnetic เพื่อจ่ายโหลด 3 ก็คือเบรกเกอร์ไว้สำหรับบายพาส ให้ไปเลี้ยงแอร์เวลาตัว timer มีปัญหาหรือตัว magnetic มีปัญหานะครับ วิธีการเซตค่าตัว timer นะครับ ตัว timer ประกอบด้วยอุปกรณ์ ตัวตั้งโปรแกรมนะครับ ตัวตั้งวัน ตั้งชั่วโมง ตั้งนาที นะครับ ตั้งเวลาปัจจุบัน แล้วก็เซตนะครับ ตัวนี้เคลียร์ ตัวนี้ไฟแจ้งเตือนตอนที่มันทำงานนะครับ มาดูวิธีการตั้งก่อนหนึ่งก็คือ เรา กดปุ่มเซตค่าเลยฮะ โอเค เราตั้งเวลาปัจจุบันนะฮะ ก็คือ รอตัวเลขเป็นลักษณะ00นะครับ ก็คือตั้งเวลาปัจจุบันก็คือ นะครับวันไหนฮะ วันนี้ เป็นวันจันทร์นะครับ แล้วก็ ชั่วโมงก็คือตั้งชั่วโมงนาทีก็ตั้งนาทีแค่นั้นเองฮะ ตั้งวัน ครับ โอเค เรียบร้อยตั้งวันเสร็จ ทีนี้มาตั้งเวลาให้เปิดปิด นะครับ ก็คือตั้งโปรแกรมหนึ่งก็คือ on เราจะเปิด วันไหนก่อนเลือกวันที่เราจะเปิดนะครับ โอเค เลือกวันพอเลือกวันเสร็จเลือก ชั่วโมงในการ ให้เครื่องทำงานนะครับ หน้าที่นะฮะ โอเค นะครับ กด เสร็จแล้วกดตัวนาฬิกา แค่นี้เองฮะ ตั้งเวลา ทุกอย่างคือทำงาน จันทร์อังคารพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วแต่เราจะตั้งได้เลยว่าตั้งเปิดปิดตอน มันมี 17 โปรแกรมทั้งหมด นะครับ ไม่ยากเลย